สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับวันนี้เราจะมาโปรโมทแล้วก็ในส่วนยิงเนี่ยผมจะทำเป็นไฮไลท์ไว้ท้ายคลิปนะครับนะใครที่รอดูไฮไลท์ก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับซะส่วนใหญ่แล้วก็ต้นต้นคลิปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับฟาร์มแล้วก็รายละเอียดนะครับในส่วนของรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับใครที่เป็นสายฟาร์มนะครับก็ได้ของไปยิงเหมือนกันเซตที่ผมเล่นซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซตฟาร์มนะครับแต่ว่าฟาร์มยากชิบหายแบบชิบหายเลยอะแต่ว่าในส่วนของใครที่อยากได้ตังค์ฟรีๆนะครับก็สามารถสะสมเป็นถังน้ำแล้วก็ขันน้ำได้นะครับอย่างละหนึ่งร้อยชิ้นก็จะได้เป็นเงินสดหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เออเป็นโทษทีโทษทีอยู่อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นห้าสิบนะครับก็จะได้เป็นห้าสิบสองเซตเนาะเติมห้าสิบบาทนะครับในส่วนของตัวละครก็จะเป็นตัวสองสามร้อยแล้วก็เป็นเซตอันนี้เป็นเซตสะสมนะครับอะไรต่างๆเกี่ยวกับพ่อค้าเนาะโอเคชื่อสีชื่อไทยก็จะมีอะไรเต็มไปหมดเกี่ยวกับการเติม หนึ่งพัน นะครับโอเคเติมสะสมมาเนาะเซตนี้เป็นเซตปลาฉลามเหรอผมไม่เห็นคนเล่นเลยนะเออแล้วก็ในส่วนของเอ่อกล่องดารุมะนะครับก็จะเป็นของตามนี้เลยเป็นพวกของใหญ่แหละแต่ว่าตอนนี้เออมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งมาเปิดนะครับก็คือเขาเพิ่งกลับมาเปิดนั่นแหละมันก็เลยแบบของมันก็เลยประมาณไม่ค่อยมีคนเล่นของใหญ่นะโอเคในแต้มสะสมนะครับเติม หกพัน นะจะได้เป็นเอ่อครบหมดนี่เลยเนาะ สองพัน สี่พัน หกพัน นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ๋อเนี่ยแต้มจะไม่หายนะครับเวลาแรกเนาะโอเคผมนึกว่าแต้มมันจะลดเนาะโอเคประมาณนี้นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับอันนี้เป็นพวกสายฟาร์มนะครับนี่แชร์ห้ากลุ่มนะครับใครที่ตามมาแนะนำให้แชร์นะครับเพราะว่าตัวละครเช่านี่ต้องต้องมีนะครับไม่มีคือน่าจะกากนะครับโอเคในส่วนของไอเทมฟาร์มบอสนะครับก็มีของตามนี้เนาะนี่วันเวลานะครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในการฟาร์มดูนะครับแต่ใครที่ขี้เกียจดูการฟาร์มนะไปดูไฮไลท์หลังคลิปได้เลยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปป่ะ
One hour later.
มีของเริ่มต้นส่วนใหญ่เขาจะไปฟาร์มกันนะครับตอนนี้นะเอ่อเข้ามาใน safe zone ที่ชื่อว่าศูนย์หนึ่งนะครับ ยู พี เอ่อ Z เอ้ย เอส แซด นะครับก็จะมีพวกกาชาปองนะครับอะไรต่างๆนี่เห็นไหมใครที่เคยเล่น Japan อยู่แล้วนะครับก็จะรู้นะว่าของพวกนี้ว่ามันเป็นยังไงใช้การยิงอะไรอะไรไงอะไรพวกนี้เนาะความถึกของเซตนะครับก็เป็นแนวเปาะแหละส่วน Japan เนี่ยผมไม่เคยไม่เคยเล่นแบบจริงๆจังๆสักรอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรมออนไลน์นะครับสำหรับแต่ละวันเนาะก็จะมีตัวเช่าทุกๆแปดวันปะแปด สิบสองเอ้ยนี่มีสี่ แปดทุกๆสี่วันสี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ในส่วนของโต๊ะคราฟนะครับก็จะอยู่แถวๆนี้เลยนี่ใช้อันนี้น่าจะฟาร์มได้เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูด้วยอันนี้จะเป็นตั๋วกาชานะครับก็สุ่มได้จากตรงนู้น เนี่ยเซตที่เขาเล่นกันได้ประมาณนี้เนาะ เซตยิงอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็จะปองเหมือนเดิมอันนี้แลกของ บัตรแลก wallet หนึ่งร้อยบาทใช้นี้ฟาร์มนะครับเอ้ยเราต้องไปฟาร์มอันนี้เพื่อได้รับหนึ่งร้อยบาทนะประมาณนี้ มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แบบฟาร์มบอส airdrop จะตกเวลานี่เห็นปะมีมีข้างบนขวาปะมีเป็น airdrop นะครับที่จะตกเนาะ ไปดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง เป็นตัวเช่านะครับ โอเคเราเช่าไปก่อนเลย ของอะไรต่างๆก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะโอ้ แอดมินไม่ได้ให้อะไรมาเยอะนะครับเพราะว่าเขาที่จริงอ่ะเขาจะไม่ให้เลยแต่ผมขอ ของแชร์กลุ่มมาสักหน่อยนะครับ มันจะได้มีอะไรรีวิวหน่อยนี่ตัวกาชา มาสุ่มกันก่อน ครับ เนี่ยไอพัดเนี่ยเอาไปแลกตัวเช่าปะใช่ปะไม่ใช่นี่วะ ได้อะไรวะกระทง ครับกระทง กระทง น่าจะเป็นระเบิดปะอันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ได้พัดมาแล้วก็ได้แม็กมา นี่เป็นสุเอ่อสุ่ม จี ซี ก็ใช้ไปเลย ซีขึ้นมานิดหน่อย นี่เป็นกล่อง โอเคครบเซตพอดีเลย ผมไม่แน่ใจว่าเซตข้างบนมันคือเซตอะไรนะแบบผมไม่เคยเล่นจริงๆว่ะขอโทษจริงนะครับ ผมก็ศึกษามานิดหน่อยแหละแต่ว่า มันไม่รู้จะเล่นเซตอะไรมันต้องไปฟาร์มก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่านะว่า ของฟาร์มเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับ มันจะมีเหมือนวอต เอ็ม วี พี ป่ะ กล่อง กระเป๋า ผมไม่แน่ใจว่าบอส M เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เฮ้ยมันจะทิ้งทำไมล่ะ เก็บให้หมดช่วงนี้ช่วงฟาร์ม บอส M บอส M น่าอยู่แถวนู้นมั้ง เขาอาจจะฟาร์มไปแล้วหรือเปล่า พวกโล่นี้ไม่ต้องเก็บปะ เพราะมันมีกล่องพร้อมยิงอยู่นะครับ กดไลค์ โอ้เป็นชาติอะ น่าจะ น่าจะของกากนะครับ เฮ้ยอันนี้ให้ได้แล้วเนี่ยที่เขาเล่นกันนะครับป้องกันสี่สิบ เวลสี่
One hour later.
มาตัวหนึ่ง เฮ้บโอเคสวยไม่ดับเลย เศร้าจริง อย่างน้อยก็ drop อันนี้นะ ไอ้พัดเนี่ย เอาไปค้าพวกตัวเช่าได้นะครับ นี่ไง โอ้โห แล้วต้องใช้หนึ่งร้อยอัน ไอ้เหี้ย ตาทุอ่ะ มา มาหากูนี่ มาให้หมด กูจะฆ่าพวกมึงรวดเดียว ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีพวกเกาะ ไม่มีอะไรเลยนะ เศร้าว่ะ อาจจะไม่ได้ใช้สายฟาร์มอะไรขนาดนั้นนะ อุ้ย อันนี้ drop ดี อันนี้ drop ดี เปิด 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 โอ้โห หนัก หนัก บอกเลย คำเดียวอะ มันต้องมีบอสตัวใหญ่บ้างแหละ ไม่มีบอสตัวใหญ่เลย โอ้ตัวมาที่เหอะ อยากได้ตัวแล้วเนี่ย ได้ซิกบวกหนึ่งนะครับ damage เท่าไหร่ สามสอง แรงอยู่นะ ชับ เปิด เฮ้ย นี่แหละ สองอันนี้นะครับ ฟาร์มได้ครบร้อยอัน ก็หนึ่งร้อยบาท แต่ผมบอกเลยยากเชี่ยๆ น่าจะต้องฟาร์มเป็น หลายวันน่ะ กว่าจะได้หนึ่งร้อยอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ เอ่อ สายฟาร์ม เนาะ เดี๋ยวผมหา หายิงให้ เดี๋ยวขอสักครู่แล้วกัน มีเซตเดียวทำทุน ถ้าไม่ได้อีกผมก็ต้องกลับมาฟาร์ม เดี๋ยวขอฟาร์มชุดนี้เสร็จก่อนครับ เต็มเลย สวย ไป ชุดหนึ่ง สวย ไม่ drop เลย ไอ้เย้ย เข้าใจ ไม่ drop ตัวเลยนะครับ มันมีแบบแลกหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะ ผมไม่มั่นใจนะ เก็บก่อน อันนี้มีค่า เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว ใช่ปะ เฮ้ย น่ากลัว มันจะตีกูตายหรือเปล่า น่ากลัว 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 ต้องหาที่หลบภัย ไม่ใช่ตีทีเดียวกูตายนะ เฮ้ย ก็เจ็บอยู่นะ อาจจะต้องหาที่หลบภัยนะครับ อ่ะ ตีกูโดนไหม โอเคสวย เฮ้ย เฮ้ยมาฝั่งนี้ได้ปะ เดี๋ยวของนี่มาฝั่งนี้เออ เดี๋ยวของมันไม่ drop นะครับ โอเคโอ้ยสวยสวยมีบอสใหญ่มีบอสใหญ่ ถือว่า mission complete บอกแล้วมันต้องมีบอสตัวใหญ่สักตัวแหละไม่ไม่แต่บอสเล็กมันไม่ใช่ มาของที่ drop ก็เมื่อกี้เห็นยังนะครับนี่นี่ เป็นมีด นี่มีดนี้ ว่าน่าจะแรงเหมือนกัน โอเค complete แล้วประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวก็ สำหรับ stream นะครับก็ดูผมฟาร์มไปก่อนแต่ว่าสำหรับคนทำคลิปนะครับก็อาจจะตัดไปตอนที่ผมยิงเลยเนาะ ประมาณนี้แล้วกันโอเค อย่านะอย่ายิงกูนะ
เล่นยาด้วยเล่นยามาช่วยผม หายตัว
สามสไนฮะ ไปเล่นแบบ สี่สิบ
อะไรของมันวะ มามาดิ มาอีกไหมล่ะ มาอีกไหมล่ะ
ฮัลโหลฟาร์มาสฟา ฟาร์มาส damage พันก็พอนะ เดี๋ยวเพื่อน เราก็จะฟาร์มาส damage พันเนี่ย พันหรือเปล่า
มาอีกไหมล่ะ
เรียบร้อย
เอ้า
เรียบร้อย
มาอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีกูไปแล้วนะ
เรียบร้อยอ๋อโอเค
มีอีกไหม ไม่มีจะไปแล้ว
พี่เล่พี่เล่ครับ
ไม่มีกูไปแล้ว ไปหนึ่งศพ
พี่มันอยู่ชั้นสองให้โดดไป
ไปหนึ่งศพ ไปหนึ่งศพ
ต้องบอก
มันเก็บเป็นใบไม่ได้ดิหน้าเว็บอ่ะ
เอาทีเดียว
ไปหนึ่งคิว
ไอ้เซรั่มเล่นสามชั่วโมงอ่ะ
อนุมัติแล้ว
ใช่ใช่ใช่
พี่ฟ้องพี่ฟ้องอนุมัติ
อนุมัติ
ใช่ใช่ปิดไปแล้ว
แตกมาดิ เขาเรียกว่าสเต็ปลมโชย แตกมาดิ
ที่ได้ดิเพื่อนที่ได้
ห้าสิบขายครับ
อย่างหนึ่ง แตกสอง แตกสองเลยแตกสอง แตก โอเคสวย
ถามพ่อมึงเลย
ไปหนึ่งศพ ไปหนึ่งศพ
พี่หน่วงปะ